สวัสดีครับทุกคนผมคืออัศวินแห่งรัตติกาลแต่ว่าไม่ใช่ชุดแบ็กแมนนะเฮ้ยอย่าอย่าเข้าใจผิดผมคืออัศวินที่เก่งกาจที่สุดในโลกแห่ง Forsaken เพราะอะไรเพราะมีอัศวินอยู่คนเดียวในเกมไงล่ะ <laughs> ใน Forsaken เรามีใครเป็นอัศวินอีกก็มีแค่เชเลตกี้คนเดียวนี่แหละคนดูเพราะฉะนั้นเชเลตกี้เนี่ยเป็นอัศวินที่เก่งกาจที่สุดใน Forsaken แล้วคอยดูบอกเลยครับทุกคนโอ้โหบอกแล้วว่าเก่งที่สุดแล้วในนี้ไม่ต้องห่วงไปเพราะผมคืออัศวินที่เก่งกาจที่สุดในนี้แล้วผมจะปกป้องประชาชนปกป้องทุกคนปกป้องชาวเมืองทุกคนให้ปลอดภัยบุกรุกจากพวกไอ้ killer ผมจะปกป้องทุกคนเองไม่ต้องห่วงแล้วโอ้โหเปิดมาทุกคนใกล้ตายกันแล้วอะเฮ้ย killer คนนี้มันเก่งกาจมากใช่ไหมอย่างนี้ต้องเจออัศวินเชเลตกี้หน่อยเป็นไงอุ้ยเขาปา mass infection เออแล้วโดนผมด้วยไงโอ้โอ้หนีก่อนดีกว่าตอนนี้อัศวินจะตายแล้วยังไม่ทันล่าใครเลยก็จะตายแล้วอะโอ้โหยังไม่ทันโดนล่าเลยเลื่อนหายไปครึ่งหลอดอะคนดูขออนุญาตกินไก่แป๊บนึงนะครับผมและตอนนี้ก็ปั่นไฟต่อเลยละกันเนาะโอ้ยวิถีชีวิตอัศวินนี่มันโชว์แซจริงๆเลยครับคนดูเรามีหน้าที่คอยปกป้องชาวเมืองไม่พอเราต้องมีหน้าที่คอยต่อกรไอ้พวก killer พวกบ้านี่ด้วยไอ้พวกฆาตกรโรคจิตทั้งหลายอะไม่ว่าจะเป็นวันเอ็กคูคิดหรือเจสันหรือตัวอะไรต่างๆนานาแบแบแบเต็มไปหมดเลยนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าอัศวินแห่งเชเลสกี้นั้นโผล่มาแล้วจะปกป้องทุกคนเองอะเอาเฮ้ยเชนตายไปแล้วหนึ่งเฮ้ยสวยยังไม่ทันช่วยเชนเลยเพื่อนตายแล้วว่าทำไงดีครับเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาจังหวะช่วยเขาก่อนละกันเนาะสถานการณ์ตอนนี้ทุกอย่างมันต้องมีอะไรดีบ้างแหละและตอนนี้วันเอ็กก็วิ่งไปนู่นแล้วว่าเฮ้ยเจ้าแมงสาบมานี่สิไอเสียงเอฟเฟกต์เหมือนแมงสาบนั่นน่ะมันคืออะไรอะเพื่อนเสียงนายเหมือนเสียงจิ้งจกปลาขึ้นอะ <laughs> พูดซะเสียเลยจิ๊ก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 เนี่ยเสียงปลาขึ้นเหมือนจิ้งจกจัดเลยคนดูเกตนั่นแหละเออต่อยสวยเพื่อนเร็วรีบหนีมา Agent เกตหลบไปเดี๋ยวเราจะคอยช่วยนายเองอะรีบหนีมาเลยเพื่อนเรายังมีหน้าที่ของอัศวินอยู่อะเราคืออัศวินแห่งรัตติกาลแต่ไม่ได้ใส่ชุดแบ็กแมนไล่ไล่ไล่ฆ่าคนนะครับผมมันก็จะดูไงอยู่ถ้าเราใส่ชุดแบ็กแมนอะเนาะผมเป็นอัศวินธรรมดาผมไม่ใช่อัศวินสายแบทแมนเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าเข้าใจผิดละกันนะไม่นูบอย่าตายเพื่อนไม่โอ้โห stun ไม่ทันโอ้แย่แล้วเพื่อนเราขอโทษ I'm sorry my friend รอบหน้าเราสัญญาว่าเราจะมาเร็วกว่านี้อะเรา stun ช้าไปนิดนึงเราขอโทษถ้าเรา stun ไวกว่านี้นายก็คงรอดแล้วใช่ไหมเพื่อนเราขอโทษเดี๋ยวเราจะเออรีบหนีด่วนๆแล้วเราไม่อยากเฝ้าพระอินทร์เป็นเพื่อนนายแต่ตอนนี้เรายังมีโอกาสวิ่งหนีอยู่เราก็ต้องรีบวิ่งรีบวิ่งรีบเพ่นรีบหนีแล้วตอนนี้เอาตัวรอดช่วยด้วยโอ้ยอย่าอย่าฆ่าผมเลยอะตอนนี้ขออนุญาตหนีก็อัศวินรู้สึกกลัวมากอะโอ้โหสงสัยอัศวินต้องรีบหาชุดใหม่ที่มันเออกัน damage จากวันเอ็กได้เลยว่าดาบวันเอ็กมันแหลมคมเกินไปอะชุดนี้มันเน่าไปแล้วอะอย่างนี้ผมต้องเติม Robux ไปหาชุดเทพๆแล้วอะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องไปใช้บริการร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ ห้า นาที Robux ก็เข้าแล้ว ระหว่างเติมก็เล่นได้ อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมด แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ อีกเพียบเลยนะ ถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆ ต้อง Salad Bux โอ้ยโดนตีได้ไงวะเนี่ยขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าอยากเติม Robux ราคาถูกนะครับผมใครอยากตกแต่งตัวละครแบบเติม Robux ราคา ถูกๆอะเนาะก็อย่าลืมไปใช้บริการร้านสลัดบักด้วยนะครับทุกคนแถมตอนนี้มีโปรโมชั่นนะถ้าทุกคนไปใช้บริการร้านสลัดบักแล้วบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP เขาให้ของแถมเป็นตุ๊กตาวาฬนะครับทุกคนเป็นหัววาฬนะครับผมใครอยากได้ก็อย่าลืมไปบอกด้วยนะครับผมว่ามาเติม Robux แล้วก็มาจากช่อง MaX TNP นะครับผมรับไปเลยหัววาฬฟรีนะครับคนดูบอกเลยว่าโคตรเท่อะใส่ที่หัวบอกเลยว่ามุ้งมิ้งจัดนะครับผมใครสนใจก็ไปลองได้นะครับผมลิงก์ใต้ล่างคลิปส่วนตอนนี้แม็กกี้ขออนุญาตเห็นหนีเออจูวันเอ็กก่อนอะวันเอ็กเอาตอนนี้เขาหายไปไหนแล้ววะเนี่ยเมื่อกี้เขายังสู้กับผมอยู่เลยเฮ้ยจิ้งจกปลาขึ้นใส่เกตแล้วว่าเฮ้ยเกตจะตายนะเพื่อนถ้าเกตตายแล้วผมจะอยู่ยังไงผมไม่รู้เลยอ่ะก็หวังว่าผมจะมีโอกาสยังรอดอยู่ตอนนี้ก็น่าจะไหวอยู่เกตรีบเพนมาเพื่อนเรายังมีเวลาอยู่ยี่สิบวินายต้องรอด my friend ตอนนี้เราโอ skill cooldown อยู่รอแป๊บนึงนะเราจะตายไม่ได้นะสิบวิสิบวิเกตอย่าตายอย่าตายเดี๋ยวเรารีบปั่นไฟให้ไม่มันตายไม่เกตตายแล้วโอ้โหแย่แล้วทำไงดีอะเว้ยนะเกตเราขอโทษลุงงี้เรารีบปั่นไฟให้จบๆดีกว่านะจะได้รอดแล้วตอนนี้เอาไงดีเขาเปิดตาเขาเปิดเน่แล้วแล้วอย่างนี้เขาจะขึ้นมาหรือไม่เขาขึ้นมาอยู่แล้วแต่ว่าเขาปา Mass Infection ใส่แต่ว่าผมก็หลบได้แล้วตอนนี้ก็เดินลงแล้วจังหวะนี้ผมก็ต้องรีบเพ่นเลยว่าเราเป็นอัศวินแห่งยุคกาลแต่ว่าเราเข้าสู้ไอ้พวกนี้ไม่ไหวหรอกนะเพราะ killer ตัวนี้มันน่ากลัวเกินไปโอ้โดนตีจนได้ซวยผมจะตายแล้วคือเนี่ย stun แปะเรียบร้อยรีบหนีเลยโอกาสนี้แหละเป็นโอกาสทองแล้วแม็กกี้ตอนนี้แหละห่างมาระดับหนึ่งแล้วแล้วเขาก็ปาปุ๊บปา Triggerman แต่ว่าไม่โดนผมนะครับผมจังหวะนี้เหลือเวลาห้าสิบห้าวินาทีไม่รู้เหมือนกันว่าผมนั้นจะหลบได้หรือไงและตอนนี้เขาหาตัวผมไม่เจอเขาก็เลยเปิดตาแล้วเขาก็ปาขึ้นใส่ผมนะครับผมแต่ปา Mass Infection ไม่โดนไม่รู้เหมือนกันว่าอัศวินคนนี้จะสามารถสู้ได้หรือเปล่าด้วยสมัยแห่งเราเป็นยุคอัศวินเหมือนกันเราต่างคนต่างใช้ดาบเหมือนกันวันเอ็กใช้ดาบคู่ส่วนผมใช้ดาบเดียวเพราะผมเก่งกว่ามันจริงๆนะโอ้ตอนนี้ขอดีก่อนโอ้โอ้โดนล็อกโดนล็อกซัวแล้วว้าหลบ Mass Infection แล้วก็ตอนนี้ก็ยังรอดอยู่นะครับผมและตอนนี้เขาก็วิ่งมาแล้วเหลือเวลาแค่สามสิบวินาทีแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไหวหรือไม่แล้วผมก็ juking นะครับผมเหลือเวลายี่สิบวิแล้วตอนนี้ดาบรีบ cooldown ผมจะตายแล้วไม่มีดาบไม่มี skill อะไรช่วยเลยแล้วตอนนี้เขาปา Triggerman หรือไม่ผมว่าปาแน่ปา Mass Infection ซวยแล้วโดนผมด้วยผมจะตายแล้วสิบแปดวิสิบเจ็ดวิต้องรีบหนีอ้าโดน Triggerman ตายโอ้ไม่รอดเฮ้ยจะรอดอยู่แล้วเชียวเสียใจอ่ะเฮ้ยถ้าเมื่อกี้นะฉันเห็น Triggerman ของแกฉันหลบได้ฉันก็รอดไปแล้วนะฝากไว้ก่อนเธอวันเอ็กเฮ้ยนิดเดียวเองจะรอดอยู่แล้วเฮ้ยเจ็บใจโอ้โหรอบนี้เจอวันเอ็กต่ออีกแล้วเหรอเนี่ยงั้นรอบนี้แหละได้เวลาล้างแค้นแล้วอ่ะเอ้ยแต่สบายโซโอมีแค่สี่คนเองไว้เนี่ยมันมีน้อยไปไหมรอบเดียวเซอร์มีแค่สี่คนเองงั้นเหรอโอ้แย่แล้วดูทรงสงสัยเกมนี้อาจจะเล่นยากนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมปั่นไฟก่อนเลยละกันเนาะการเป็นอัศวินที่ดีเราต้องปั่นไฟให้เป็นเพราะว่าทุกอาชีพในเกม Forsaken ต้องทำงานได้งานปั่นไฟถือว่าเป็นงานที่ทุกคนนั้นต้องการอะทุกคนต้องทำเป็นแต่ผมเป็นอัศวินผมยังต้องทำงานนี้เลยครับทุกคนคิดดูสิว่า Forsaken มันเถื่อนแค่ไหนอะแบบเป็นคนแก่เป็นเชฟเป็นคนเร่ร่อนหรือว่าเป็น homeless เนี่ยก็ต้องมาปั่นไฟอะคนดูบอกเลยว่าโคตรเถื่อนเฮ้ยทำไมเพลงขึ้นอะอยู่ไหนวะเอ้าเฮ้ยวันเอ็กก็ไม่เจอนี่นะสงสัยเขาหายตัวไปแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันว่าผมเอ้ยอ๋อนี่ไงอยู่นี่นี่เองอ่ะเหรอเอ้าสวัสดีวันเอ็กอยู่ไหมเนี่ยฮัลโหลเออนายอยู่ไหมอ่ะไม่อยู่กันเหรอโอเคงั้นก็ตายซะนี่แน่ตกไปเลยทีหนึ่งโอ้เหมือนเขาจะไม่อยู่อ่ะคนดูเคงั้นผมก็ปั่นไฟยาวๆแล้วกันเนาะทำอะไรไม่ได้ละปั่นไฟเสร็จแล้วเฮ้วันเอ็กนี่นายไม่คิดจะเออขยับสักหน่อยเลยเหรอยืนนิ่งอย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอเพื่อนเอ เคโอ้ยวันเอ็กตื่นได้แล้วเพื่อนตื่นได้แล้วตื่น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 เร็วตื่นเร็วมีพัสดุมาส่งพัสดุของพยาบาลนะเร็ววันเอ็กอาให้ใช้รักษาซะนายอ่ะนี่เนี่ยยังไม่ตื่นอีกเหรอเพื่อนโอ้โอเคงั้นก็เจอเกมหน้าแล้วกันเนาะกลับมาใหม่เป็นรอบที่เท่าไหร่นะโอ้ยรอบนี้เจอตัวดีซะด้วยโอ้โหไม่ก็ so scary เออน่ากลัว Fight with me ได้เลยเพื่อนเราจะเป็นคู่ต่อสู้ให้นายเองเฮ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนเราใจเย็นใจเย็นเราแค่พูดเล่นเราแค่พูดเล่นทำไมเปิดมาเจอเลยวะเนี่ยโอ้โหเปิดมาเจอเลยก็ซาซันได้เลยมามาโอ้ยอ่าสวยแล้วว้าโอ้โหเลือดหายไปครึ่งหลอดเลยแค่พูดเล่นว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้ได้แต่ไม่คิดว่าจะเจอจริงอะเปิดมาในเกมก็เจอเลยเนี่ยใจเย็นนะเพื่อนอย่าเพิ่งฆ่าเราเลยเรากลัวนายแล้วโอ้ยแล้วเขาเอาจริงด้วยเขาจะฆ่าผมให้ได้เลยคือ บี เอช ใช่ไหมนั่นไงแต่ผมหลบไม่ได้โอ้เย่แล้วจะตายแล้วโอ้โหเจสันคนนี้โคตรโหดเลยคนดูเปิดมายังไม่ได้ทำอะไรผมก็จะตายแล้วว่าช่วยด้วยเพื่อนใครก็ได้ stun ให้หน่อย stun ให้หน่อยเพื่อนขอร้องมันมาแล้วมันมาแล้วไอตัวขาวพี่ขาวมันมาแล้วอ่ะโอ้ยอย่าอย่าฆ่าฉันเลยฉันกลัวแล้ว บี เอช ไหมไม่ บี เอช ด้วยไม่ บี เอช อ่ะเรียบร้อยโดน บี เอช แล้วแต่ผมยังไม่ตายแต่ผมจะตายแล้วโอ้ยโอเคยังไม่ตายได้ไงไม่ได้ stamina หมดเอ้ยยังไปจุกฮึบจุกโอเคจุกได้อยู่ฮึบเฮ้ยจุกโอเคจุกได้ฮึบเนี่ยตันโอเคเรียบร้อยสวยโอเคจังหวะนี้แหละรีบเห็นไปแล้วไปแล้วหนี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 โอเคเขาน่าจะไม่รู้เขาน่าจะไม่รู้เขาไม่รู้เขาเขารู้เขารู้ได้ไงวะเขารู้ได้ไงโอ้ยจะรอดอยู่แล้วเพื่อนช่วยก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยพี่ขาวผมกลัวแล้วพี่พี่อย่าฆ่าผมเลยอย่าฆ่าผมเลยผมกลัวแล้วผมแค่พูดเล่นผมไม่รู้ว่าเปิดมาจะเจอพี่คนแรกอะบีเฮดไหมอะบีเฮดเลยพี่เออนั่นแหละตามนั้นเอ้าสวยเพื่อนมารับแทนผมแต่ไม่ไม่ stun ให้อะแย่แล้วผมตายได้เนี่ยแหว เปิดมาโดนล่าเลยโอ้โอ้โอ้ที่นี่ที่ไหนอ่ะโอ้โอ้ผมเกิดใหม่แล้วเหรอโอ้สวัสดีครับโอ้โหดูสิกาแต่งตัวเข้าตีมากเลยอะว้าวโคตรเท่เลยคุณดีมเอาแล้วแล้วผมได้ยินเสียงจิ้งจกอีกแล้วจิ้งจกมันมาอีกแล้วเนี่ยโอ้โหคนเดิมชัวร์ทรงนี้เฮ้ยงั้นรอบนี้แหละได้โอกาสดีผมจะได้ล้างแค้นมันแล้วด้วยความที่ผมนั้นเป็นอัศวินแห่งรัตติกาลนะแต่ไม่ใช่แบทแมนนะอย่าเข้าใจผิดโอเคงั้นเดี๋ยวผมปั่นไฟก่อนเลยละกันเนาะล้างแค้นด้วยการปั่นไฟนี่แหละวิธีแห่งการปั่นไฟอ่ะผมต้องรีบปั่นไฟให้มันจบๆไปเพื่อผมจะได้ไปล้างแค้นมันและจะฆ่ามันให้ตายไปข้างหนึ่งเลยคอยดูโอเคเอาเฮ้ยยังไม่เสร็จนี่หว่าปั่นไฟก่อนโอ้โหแล้วตรงนั้นก็เสียงจิ้งจกจึ๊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 กอะโอเคปั่นไฟเสร็จแล้ววายโอ้โหวิ่งมาโดนล็อกเฉยเลยอะไรวะเนี่ยอ้าวแล้วเอเวอร์จีเชนก็ตายเลยกำแย่แล้วท่าทีไม่น่าดีแล้วอย่างนี้ผมก็โดนล่าเลยหรือเปล่าใช่เขาล่าผมเลยงั้นผมก็หลบแบบดิจิตอลเอาเขาปาไม่โดนผมอยู่แล้วนี่หว่างั้นจังหวะนี้แหละมาเลยมาล่าฉันสิเจ้าจิ้งจกน้อยฉันจะช่วยเป็นคู่ต่อสู้กับแกเองอ่ะมาสู้กับฉันเลยอุ้ยเขาปาที่กระเมนแต่ปาไม่โดนนะครับผมมารอบนี้ผมได้เวลาแก้มือแล้วเอาแล้วจังหวะนี้เขาจะมาซ้ายหรือขวาแล้วเขาปามา infection แต่ว่าไม่โดนผมนะครับผมแล้วเขาจะมาทางไหนในซ้ายหรือขวาเอ้ยไปล่าดูเซกาเฉยเลยอ่ะเฮ้ยขี้โกงนี่นะเอาฟาดเลยเออเฮ้ยผมโดนเขาฟาดแทนนะเออช่วยด้วยช่วยด้วยโดนล่าอีกแล้วอ่ะโหวันนี้โดนล่าทั้งเกมเลยได้เวลาจู้กิ้งทามาเราต้องเป็นอัศวินสายจุกเออแล้วก็โดนล็อกอีกแล้วเฮ้ยท่าทีไม่น่าดีผมตายได้เดี๋ยวแป๊บนึงรีบหนีก่อนแล้วเขาเข้ามาแมนิเฟคชั่นแต่หลบไปเอาซวยดูสิกาโดนแทนไม่น่าหนีไปเร็วตอนนี้ผมรีบหาที่ซ่อนก่อนเพื่อผมจะได้กินไก่นะครับผมได้เวลา regeneration หยำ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 โอ้ยยุคสมัยอัศวินก็ต้องกินไก่ย่อดีแหละอร่อยสุดแล้วอ่ะเพื่อที่จะทำให้เอออัศวินเรามีแรงรบในการต่อสู้กับ killer ที่เข้ามาใน ปราสาทของเราด้วยครับผมเราต้องปกป้องปราสาทเอาซัวแล้วตายไปสามคนแล้วทำไงดีวะเนี่ยผมสัมผัสได้ว่าผมน่าจะต้องได้สู้กับเขาในเร็วๆนี้นี่แหละไม่ช้าก็เร็วอ่ะคนดูดูทรงแล้วเอาละจังหวะนี้วันเอ็กไปนู่นแล้วว่างั้นผมก็ต้องรีบหาที่ซ่อนไปปลอดไฟก่อนละกันนะเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าจิ้งจกฉันจะมาล้างแค้นแกแน่ไม่ต้องห่วง ดูสิกาฉันขอโทษจอเวจอเวที่เก่งกาจใน Forsaken เออจอเวที่เก่งกาจที่สุดใน Forsaken เขานั่งถ่ายตามพื้นไปเลยว่าอู้ถ่าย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 ยิ่งกว่าดู feed TikTok อีกอ่ะเฮ้ยโน้มนายจะตายเหรอเพื่อนไม่ต้องห่วงเราเป็นอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดใน Forsaken แล้วเดี๋ยวเราช่วยนายเอง stun เอาตัวรูปเต้นเลยโอ้โหโดนตีสามช่วยด้วยเพื่อนแล้วเขาปา Mass Infection ใส่เขาไม่ได้ปาใส่ผมนะครับผมจังหวะนี้ก็หนีเลยละกันเนาะโอ้โห no I'm sorry my friend ฉันช่วยนายไม่ไหวจริงๆอะไอ้เจ้าวันเอ็กนั่นมันแข็งแกร่งเกินไปซวยเขาล่อมาหาผมใช่ไหมเหมือนเขาจะวิ่งมาหาผมงั้นผมขออนุญาตซ่อนก่อนซ่อนแล้วก็กินไก่อะยอมย้อมยำไก่ชิ้นที่สองอะโอ้อร่อยจังเลยอุ้ยเขาเปิดตาแล้วแย่แล้วเขาปาขึ้นใส่ทางไหนเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันปาไปเหมือนจะโดนเพื่อนแทนนะครับผมไม่ได้ล่าผมโอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่เฮ้ยแต่ตอนนี้เอาแล้วนักขายบ็อกซี่โคล่ากับอัศวินใครจะอยู่ใครจะไปก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นไปได้ผมก็อยากฆ่าวันเอ็กตัวนั้นนะเฮ้ยวันนี้แหละการล้างแค้นต้องมาถึงฉันจะล้างแค้นเพื่อทุกคนให้ได้แป๊บเดียวเราเพื่อนรอแป๊บนั่นแหละหนีไปหนีไป my friend stun อ่ะซวยไม่โดนอีกแล้วฮึบเต้นเลยโอเคหนีก่อนนะเฮ้ย stun ไม่โดนเลยวันนี้เฮ้ยเพื่อนเรามาช่วยได้แล้วหนีไปหนีไปบ็อกซี่โคล่า noob เดี๋ยวเราช่วยนายเองฮึบนี่ไงอ่าขู่ขู่ขู่นี่ไงขู่เอาเพื่อนเอากล่องพยาบาลไปเรารู้ว่านายต้องการฮึบ stun เลยเอาซวยโดนทีเผยอีกแล้วอ่ะโอ้โหวันนี้คนที่เขารู้เยอะจัดเลยไม่เป็นไรเพื่อนอย่างน้อยเราก็ได้ให้ของพยาบาลนายแล้วอ่ะห้าสิบวิสู้ๆนะเพื่อนเดี๋ยวเราเออมีดาบช่วยแล้วอ่ะแป๊บนึงนะดาบ cooldown อยู่สามสิบวิอ่ะกำลังเหลาดาบอยู่เพื่อนรอให้ดาบคมก่อนจะได้ stun ไอวันเอ็กทีเดียวเอาให้มันตายไปเลยปาดคอเขาแบบหั่นเชือดแบบฟิ้งเลยโอ้โห noob คนนี้จุกเก่งจัดเลยคนดูโอ้ยซวยเอาแล้วผมก็โดนล็อกขาโอ้โหท่าทีไม่น่าดีแป๊บนึงนะเขาปา Mass Infection ใส่ใครโอเคเขาปาใส่ผมครับผมหนีก่อนเหมือนเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายมาล่าผมแทนแล้วอะสิอย่างนี้ผมต้องรีบหาที่ซ่อนแล้วหรือเปล่าเหมือนเขาจะมาทางนู้นแทนเออใช่เอาซวยเฮ้ยแล้วเพื่อนตายได้ไงโอ้โห last man standing กับไอ้เจ้านี่อีกแล้วแย่แล้วแล้วผมจะสู้กับไอ้เจ้านี่ยังไงเนี่ยโอ้โหแล้วเขาก็ล็อกแม่นด้วยเขาล็อกแม่นด้วยท่าทีไม่น่าดีแล้วตอนนี้เราขออนุญาตเผ่นก่อนเลยรีบติด speed high turbo แล้วเขาก็ปา Mass Infection ใส่ผมละแล้วตอนนี้ขออนุญาตรี stamina แป๊บนึงได้ไหมเอาไอ้วันเอ็กม่วงเอ้ยมันจะล่าฆ่าผมอีกแล้วอ่ะหนีก่อนรีบเผ่นเลยโอ้ยเดินติดต้นไม้แล้วเอาไงมันจะถึงตัวผมแล้วอย่างนี้ต้องรีบหาที่สูงโดยด่วนอ่ะจะได้ปลอดภัยอ่ะแบบขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมแล้วตอนนี้เขาปาเออโดนอีกแล้วโอ้ยทำไมมันโดนบ่อยจังเลยแล้วก็ปา Mass Infection เลยผมมาแย่แล้วโอ้โหเหมือนแพ้ทางนะเนี่ยวันเอ็กคนนี้โคตรแม่นเลยคนดูเขาเขาแม่นมากอ่ะและตอนนี้เขาเดินอ้อมนะครับผมไม่ใช่เขาแต่เป็นตัวผมนี่แหละและตอนนี้เขาจะเอายังไงต่อตอนนี้ต้องรีบวิ่งแล้วอ่ะแล้วก็มีลูกน้องกำลังตามตัวผมอยู่นะครับผมอุ้ยสวยสองตัวเลยเหรอเยอะไปเร็วเยอะไปเร็วปาเทกเมนอ้าวสวยโดนล็อกอีกแล้วโอ้ยอย่าอย่าอย่าจะตายเพราะลูกน้องผมจะตายเพราะลูกน้องแล้วก็หลบไปนี่ Mass Infection เดี๋ยวเพื่อนมาสี่เหลือเวลาสามสิบวิเอาไง เราก็สู้ตายนะเป็นเอสวินที่ไม่เสียเกียรติอ่ะโดนล็อกอีกแล้วโอ้ยเออ hitbox มหัศจรรย์นะ <laughs> แพ้เพราะแกอีกแล้วอ่ะเอออยากจะร้องไห้เออแม่แม่ครับผมลาออกจากการเป็นอัศวินนะนิ้วทำให้เพื่อนผิดหวังเออลาออกไปเป็นชาวนาดีกว่า